สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกับ Jin Home Center เช่นเดิมนะคะ วันนี้พิเศษก็คือว่าทาง INNO-CONS นะคะบริษัท INNO-CONS ได้มาจัดบูธหน้าบูธหน้าหน้าร้านของเรานะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยนะคะ อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท INNO-CONS นะครับ วันนี้มาสาธิตสินค้าให้ นำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าเจ้าของบ้านนะครับพี่ช่างผู้รับเหมานะครับ วันนี้ผมชื่อมอสนะครับ
คนต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับอ่ามาจากบริษัท INNO-CONS ครับ
อ่า
สวัสดีครับผมชื่อบอยครับผม
อ่าโอเคค่ะ ก็ INNO-CONS นะคะมาทั้งหมดสามคนนะคะ แล้วก็มารู้จักกับพนักงานของเรานะคะ พนักงานขายที่ร้าน Jin Home Center นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกอบแก้วที่มานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะกรีนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอบรมรับความรู้จากบริษัท INNO-CONS นะคะ เพื่อที่นำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้าที่ร้านเรานะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับสินค้ากลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มซิลิโคนยาแนวนะครับ ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มซิลิโคนยาแนวเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะครับ ชื่อแบรนด์ซิเล็กนะครับ ผมขอเริ่มต้นที่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มอะคริลิกนะครับ กลุ่มอะคริลิกจะมีอยู่สองตัวนะครับ คือตัว Eco กับตัว เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้สองตัวคุณสมบัติเด่นๆเลยคือ ไม่มีฟองอากาศนะครับ เนื้อเนียนปาดแต่งง่ายนะครับ แล้วก็ ช่างสามารถเก็บงานได้ง่าย แล้วก็ สามารถทาสีทับได้ด้วย ใช้งานพวกประเภทงานภายในงาน built-in ต่างๆนะครับ ซ่อมรอยคอนกรีตแตกร้าว ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทางร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นตัวรุ่น Eco นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองบาทนะครับผม ขอตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มซิลิโคน ซิลิโคน ผมแนะนำนะครับ ซิลิโคนจะมีสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือชนิดมีกรด ชนิดมีกรดเนี่ยข้อดีของมันคือแห้งตัวเร็ว ตัวนี้นะครับ แห้งตัวเร็ว เป็นงานซ่อม เป็นงานพวกยิงซีลรอยต่อพวกกระจกอลูมิเนียม รอยต่อระหว่างกระจกกับกระจกนะครับ งาน ทั่วไปตัวนี้นะครับ แนะนำใช้ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันเลย ยิงได้เกือบทุกวัสดุเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับพวกงานหลังคาเมทัลชีต หลังคาสังกะสี ลอนคู่ยิงได้หมดเลยนะครับงานตู้ปงตู้ปลาได้หมดนะครับ งานกระจกรถยนต์ เพราะว่าตัวนี้ข้อดีของมันคือเป็นซิลิโคนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีกรดไปกัดพวกสารเคลือบกันสนิมของตัวหลังคานะครับ ถ้าเราใช้ชนิดมีกรดไปยิงพวกงานที่มีสารเคลือบ มันจะไปกัดตัวสารเคลือบตัวนั้นนะครับให้เกิดรอยด่างหรือว่าเกิดสนิมขึ้นมาได้นะครับเราก็เลยแนะนำ ให้ใช้ตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว กาวตะปูนะครับ Fix All เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้คุณสมบัติเลยก็คือใช้ยึดเกาะแทน การใช้สกรูยิงนะครับเพราะอย่างหน้างานที่เป็นบัวพื้นบัวผนังกระจก ได้หมดเลยนะครับตัวนี้กระจกพวกงานกระเบื้องสามารถติดได้หมดเลยกับทุกวัสดุเลยนะครับไม่ว่าปูนไม้สามารถยึดเกาะได้หมดเลยนะครับตัวนี้ใช้งานเพียงหนึ่งจุดนะครับรับน้ำหนักถึงสามกิโลกรัมนะครับต่อหนึ่งจุดนะครับตัวนี้แนะนำลูกค้าได้เลยครับ เด่นๆเลย ครับผมต่อไปจะเป็น ตัวชุด ซอสเซจนะครับตัวนี้จะเป็นชุดโปรโมชั่นของเรานะครับ ก็คือทางร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้เด่นๆเลยนะครับ จะเป็นชุดซอสเซจพร้อมปืน ปืนตัวนี้ ข้อดีของมันคือยิงง่ายเบาแรงนะครับใช้งานง่าย แล้วก็ตัวซอสเซจตัวนี้ผมขอแนะนำนะครับ ตัวนี้เราจะออกแบบมาคือการใช้งานแทนแบบหลอดเดิมเพราะแบบหลอดปกติเนี่ย ถ้ายิงแล้วเนี่ยบางทีลูกค้าหรือพี่ช่างเนี่ยใช้งานเยอะๆตัวแบบหลอดเนี่ย พอเหลือใช้ปุ๊บมันก็จะเป็นขยะตัวนี้มันก็จะเก็บทิ้งยาก เราก็เลยทางบริษัทเราก็เลยออกแบบเป็นตัวซอสเซจขึ้นมาใหม่นะครับก็คืออยากให้พี่ช่าง ได้ลองใช้งานตัวนี้ก็คือมันใช้งานง่ายแค่ปาดปุ๊บใส่ปืนแล้วก็สามารถทำงานได้เลยนะครับพอใช้งานหมดปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นขยะ จัดเก็บทิ้งง่ายครับเพราะมันเหลือแค่ชิ้นนิดเดียว ตัวนี้นะครับมันก็เลยเหมาะกับพวกหน้างานที่ลูกค้าใช้ได้เยอะ
ราคาถูกกว่าตัวนี้ไหม
ราคานี้ก็จะเทียบเท่ากับตัวหลอดเลยครับ แล้วก็ปริมาณนี้ก็จะเท่ากับอันนี้หนึ่งหลอดเลยนะครับต่อหนึ่งฟอยล์นะครับปริมาณก็จะเท่ากันครับผม เราก็เลยนำเสนอตัวซอสเซจเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวซอสเซจเนี่ยให้ช่างรู้จักมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับตัวนี้เราก็จะเป็นชุดโปรโมชั่นอยู่ครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันถ้าลูกค้าหรือพี่ช่างสนใจนี่ก็สามารถมาสั่งซื้อได้ที่ร้านเลยนะครับผมขอเริ่มในกลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่มงานสกรู โปรของโปรฟาสนะครับของกรูโปรฟาสเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นอยู่สี่ประเภทนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มสกรูยิงหลังคาลอนคู่นะครับกลุ่มที่สองจะเป็นสกรูหลังคายิงหลังคาคอนกรีตกระเบื้องซีทีนะครับลอน อ่าเป็นรูปลอนแล้วก็แบบเรียบนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มหลังคาเมทัลชีตหลังคาเหล็กนะครับผมกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มอ่าพวกงานไม้ฝาทั่วไปนะครับ อ่าอย่างกลุ่มหลังคาลอนคู่นะครับก็จะใช้อยู่ประมาณ ไซส์อยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว ถึง สี่ นิ้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ สามจุดห้า นิ้วนะครับ กลุ่มหลังคาคอนกรีตหลังคาคอนกรีตนี่ก็จะถ้าเป็นคอนกรีตแบบลอนก็แนะนำใช้เป็นตัวสองนิ้วครึ่งถ้าแบบเรียบผมก็แนะนำให้ใช้เป็นขนาดสองนิ้วนะครับผม ตัวต่อไปเป็นหลังคาเหล็กงานหลังคาเหล็กเนี่ยหลักๆก็จะใช้อยู่ มาตรฐานเลยอยู่ที่สองนิ้วนะครับ งานหลังคาเหล็กก็จะมีแปไม้แปเหล็กนะครับแล้วก็จะแยกแยกประเภท ให้ถูกกับต้องกับที่ลูกค้าใช้เป็นตัวแปรอย่างลูกค้าใช้แปเหล็กกาวไนท์ก็จะใช้เป็นรุ่น เอส ที แอล วัน นะครับ หรือว่าลูกค้าใช้เป็นเหล็กหนาสองมิลขึ้นไปแนะนำเป็นรุ่น เทค สี่สิบแปด นะครับแล้วก็ ถ้าใช้เป็นแปรสำเร็จรูป ลูกค้าก็แนะนำลูกค้าเป็นตัว วี เทค นะครับกลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่มไม้ฝา กลุ่มไม้ฝานี่ก็จะมีทั้งแปรไม้แปรเหล็กนะครับผมกลุ่มไม้ฝาก็จะมีแบบมีปีกกับไม่มีปีกนะครับตัวมีปีก ข้อดีของมันคืออะไรตัวมีปีกก็จะ ทำให้ ช่างเนี่ยยิงง่ายขึ้น เพราะว่าตัวปีกเนี้ยจะช่วยให้ตอนยิงนะครับ ตัวไม้เนี่ยจะไม่ยกตัวตามย้อนเกลียวขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่เกิดแรงยื้อกดนะครับบางทีช่างพอไม้ยกตัวมาช่างก็กดเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิด การแตกหักเสียหายได้นะครับตัวปีกตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้ไม้ย้อนเกลียวขึ้นมานะครับก็ช่างทำงานง่ายก็แนะนำช่างได้ครับถ้าลูกค้าถ้าช่างใช้เป็นพวกยิงพวกไม้ฝาไม้อะไรก็ช่างเนี่ยครับแนะนำใช้เป็นตัวมีปีกนะครับก็จะยิงง่ายทำงานง่ายนะครับ
ครับแล้วก็มาดูสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม สำหรับพวกงานหลังคานะครับก็ขอแนะนำนะครับผมเป็นแผ่นปิดรอยต่อนะครับอของโปรฟาสนะครับ การใช้งานนะครับแผ่นปิดรอยต่อเนี่ยจะใช้ในส่วนของอตรงที่มีรอยต่อนะครับอย่างตรงหลังคาชนผนังนะครับแล้วก็ตรงสันจั่วหลังคานะครับหรือว่ารอยต่อสัตตะเข้นะครับหรือว่าในส่วนของตัวนะครับนะครับกระเบื้องนะครับที่มันแตกนะครับที่มันแตกร้าวบนหลังคาเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ตัวแผ่นปิดรอยต่อนะครับแปะเข้ากับตัวหลังคาได้เลยเพื่อกันน้ำรั่วซึมจากหลังคา นะครับทีนี้นะครับผมขนาดนะครับจะมีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะครับซึ่ง นะครับม้วนเล็กสุดนะครับผมจะอยู่ที่หน้ากว้างสิบเซนยาวสามเมตรนะครับแล้วก็จะมียี่สิบเซนยาวสามเมตรแล้วก็สามสิบเซนยาวสามเมตรนะครับที่ร้านก็มีทุกไซส์ให้ลูกค้าเลือกนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานลูกค้าถ้าลูกค้า หน้างานแผลเล็กนะครับก็ใช้ตัวเล็กก็ได้สิบเซนหรือว่าใช้ในงานส่วนตัวหลังคาชนผนังนะครับลูกค้าใช้ ยี่สิบเซนนะครับหรือว่าตรงสันจั่วหลังคาเนี่ยลูกค้าใช้สามสิบเซนนะครับ ยาวสามเมตรนะครับทีนี้เรามาดูข้อดีของ ตัวแผ่นปิดรอยต่อที่ต่างจากทั่วไปนะครับผมในเรื่องของนะครับ กาวนะครับจะมีความเหนียวนะครับ กาวนะครับ ทนความร้อนนะครับเวลาที่กาวมันอยู่บนพวกหลังคานะครับผมนะครับถ้ากาวที่มันไม่ทนเนี่ยกาวมันจะไหลนะครับมันจะไหลย้อยเลยนะครับทำให้ตัววัสดุเนี่ยเสื่อมนะครับถ้าลูกค้าใช้ของโปรฟาสนะครับลูกค้าจะได้ในเรื่องของอายุการใช้งานที่นานนะครับตัวกาวยังคงสภาพอยู่บนหลังคานะครับอายุการใช้งานเนี่ยนานแน่นอนเกินห้าปีขึ้นไป นะครับแล้วก็ ข้อดีของกาวตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ลูกค้าแปะนะครับ ไปที่บนหลังคาเนี่ยนะครับกาวนะครับมันจะยังไม่ได้ติดตอนนั้นทันทีนะครับเอาไว้เพื่อให้ช่างเนี่ยสามารถขยับงานได้ช่วงหนึ่งก่อนนะครับ แก้ไขงานได้เผื่อว่าเราติดผิดนะครับถ้าเป็นกาวทั่วไปเนี่ยนะครับติดแล้วเนี่ยติดเลยคือจะดึงไม่ออกนะครับแต่ว่าข้อดีของกาวของโปรฟาสเนี่ยคืออ่าประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเนี่ยกาวถึงจะติดนะครับผมมันจะค่อยๆละลายติดไปเองนะครับลูกค้าก็จะหมดปัญหาในเรื่องของน้ำรั่วซึมจากหลังคานะครับที่ร้านมีจำหน่ายทุกไซส์เลยนะครับขนาด สิบ เซน ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน ความยาว สาม เมตรด้วยกันนะครับผม
ไปครับเป็นกลุ่มงานกันศาสตร์อาคารบ้านเรือนนะครับตัวนี้กลุ่มงานกันศาสตร์เนี่ยครับบางทีพี่ช่างเนี่ยเขาจะมีหน้างานรับเหมาต่อเติมพวกงานกันศาสตร์หน้าบ้านข้างบ้านของลูกค้านะครับตัวนี้เราก็ขอแนะนำเป็น ตัวงานกันศาสตร์แผ่นโปร่งแสงรุ่นมินิโกนะครับรุ่นมินิโกของเราเนี่ย วัสดุแข็งแรงนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะนะครับถึงสิบเจ็ดสีเลยตัวนี้นะครับอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานมากนะครับสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยรับประกันเลยนะครับพวกน้ำไม่รั่วซึมแน่นอนแล้วก็แสงกระจายตัวได้ดี นะครับให้ความสว่างขึ้นอยู่กับสีที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ หลักๆเลยนะครับตามพวกร้านกาแฟก็สามารถเอาไปติดตั้งได้นะครับพวกร้านกาแฟหรือว่าอาคารบ้านเรือนบ้านโมเดิร์นต่างๆนะครับผมตัวนี้สีสันสวยงามครับผมมีสีให้เลือกเยอะด้วยแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นตัว J-Loop ครับผม เป็นรุ่น J-Loop นะครับตัวนี้ก็จะมีให้สีสีให้เลือกเนี่ยเจ็ดสีนะครับผมรุ่น J-Loop ก็จะเป็นรุ่นออกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นรูปลอน ที่กว้างนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับว่าจะใช้เป็น รุ่นมินิโกหรือว่าเป็นรุ่น J-Loop นะครับถ้ารุ่น J-Loop ก็จะมีให้เลือกเจ็ดสีนะครับ นะครับอันนี้คือรุ่น J-Loop นะครับหน้ากว้างของมันก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตร เจ็ดเซนนะครับถ้าซ้อนลอนแล้วจะเหลือหน้ากว้างหนึ่งเมตรพอดีนะครับแผ่นความยาวแผ่นมาตรฐานเนี่ยมีสามเมตรหกเมตรแล้วก็สิบสองเมตรนะครับเรามีบริการส่งหน้างานให้ฟรีนะครับสามารถสั่งตัดไซส์ได้นะครับเราก็จะตัดให้จากโรงงานเลยแล้วก็ส่งหน้างานถึงที่เลยนะครับผม งานกษัตริย์ แล้วก็เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมไปให้นะครับแถมไปให้นะครับก็คือมีตัวสกรูตามหัวสีที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเราแถมไปให้พร้อมกับตัวซีล รอยต่อระหว่างการประกบแผ่นนะครับเพื่อป้องกันน้ำย้อนรอนนะครับผมแล้วก็จะมีแถมไปให้นะครับตามความยาวของแผ่นนะครับแล้วก็ตัวกระดาษทรายตัวนี้บางทีลูกค้าเนี่ยเอาไปตัด ใช้ไฟเบอร์ตัดนะครับแล้วก็มีกระดาษทรายให้ลบเสี้ยนคม เสี้ยนของตัวแผ่นไว้ด้วยนะครับแถมไปด้วยนะครับผมแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเป็นตัวอ่า flashing ลูกค้าต่อเติมจากตัวบ้านออกมานะครับแล้วก็มี flashing ให้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งไปพร้อมกับตัวแผ่นได้นะครับแล้วก็พวกปิดป้าย พวกรอยอ่ารอยต่อแผ่นนะครับ แล้วก็มีไปให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสั่งสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับ ก็สามารถเป็นตัวแผ่นก็ดีของมันเลยก็คือของเราแข็งแรงสวยงาม อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ งานกันสาดมินิโกแล้วก็เจลุกครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางร้าน Jin Home Center นะคะ เราต้องขอขอบคุณทีมน้องๆ พี่ๆ ของ INNO-CON นะคะ ที่มาให้ความรู้กับพนักงานขายของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ